สำบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกหมองทุกบ่อนเด้อที่เข้ามารับเบิ่งรับชมช่อง เจโบเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิว่าแต่งตัวว่าสิไปหาเลาะหากินพี่น้องเอ้ย แต่งตัวแล้วเรียบร้อย สวยบ่พี่น้อง สวยหรือไม่สวยบอกที แต่งตัวว่าสิไปหาเลาะ มันสิได้ไปอยู่บ่พี่น้อง ฝนตกเลย ฝนตกแล้วข้อยคือสิไปบ่ได้เนาะพี่น้อง อืม หมุนหน่อยฉัน แต่งตัวลอกเก้อแล้วแนวนี้พี่น้องเอ้ย แต่งตัวแล้วผัดบ่ได้ไป ฝนตกพี่น้องเอ้ย ตายแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตก ฟ้าตกแห้งอันนี้พี่น้อง ตกแห้งอันนี้ เปียกเบิดเขาเก็บเบิดแล้วบุญหิน เครื่องของ บ่ได้ตกธรรมดา พอไปจับอึ่งบ่จับนี่สันผ่าแตก อึ่งออกยอดนะพี่น้องเอ้ย ตกก็ตกแห้งซั่น บัดสิไปหลอกก็บ่ได้ไปแล้วแนวนี้ ฝนตกมืดฟ้ามืดฝนอยู่พี่น้องเอ้ย ฟ้าฝนเดือนสี่ มื้อนี้ก็ขึ้นสิบสี่ค่ำ เป็นบุญเฮือนหินมื้อที่สองเนาะ มื้ออื่นก็มื้อที่สามมื้อสุดท้าย ฟ้าตกแห้งในนี่พวกขายเครื่องขายของนี่พอแห้งแล้ว เอาไฟดอกคันผมมีเต็นท์ ผมบ่มีเต็นท์หันติ อืม ตกโพดตกโพอีหลี จนน้ำไหลทางเลย เบิ่งแหน่พี่น้อง ตกแห้งอีหลีอีหลอ ฝนตกนี่จักหน่อยก็หน่อไม้ออกแล้วพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ ป่งและหน่อไม้ออกแล้ว ป๊าดตกแฮงคัก ฝนตกแนวนี้ก็นอนเว้นเท่านั้นแหล้วเนาะพี่น้อง จักสิเฮ็ดหยัง น้ำจนไหลทาง ตกมาแท้เอาว่าลีโล ไปทางใดได้ อันนี้ไปบ่ได้เด้อทางเปื้อน ทางเปื้อนนี่พี่น้องเอ้ยทางเปื้อนขี้ตมเด้อบัด น้ำไหลเตอไหลเติด ยังอึ่งยังเขียดแล้วพี่น้องเอ้ยฟ้าฮ้อง จับอึ่งจับเขียดแล้วเนี่ย ก็มันตกกลางคืนก็ไปหา ไต่เขียดไต่กบก็ได้เด้นี่ ตกหนักหนาได้พี่น้องบ่ได้หยุดได้ แห้งตลอด พ้นเศร้าพี่น้องเอ้ย แล้วหลังจากพ้นเศร้า ก็สิพาอาไปหาแผ่บุญพี่น้อง หาแผ่บุญแจกอาเนาะ
อย่าไปเลยอย่ามาลูกอย่ามา
หาแผ่ผู้มาซอยเวียกซอยงาน มาเบิ่งมาแยงนำแต่งกองบุญกองทานผู้เฒ่าผู้โอบเนาะ ผู้หนุ่มผู้น้อยก็เฮ็ดอยู่ครัวกินซอย
แม่นแล้ว อีอันนี้ถ้ามันไปใช้
โอ้เฮือนลูกสี่บ่นี่ เฮ็ดหยังพี่อ้าย หาแผ่บุญ
เอาเรียก
จะนอนช่วย
ฝนตก ฝนตกผู้เฒ่าอยากนอน
เสีย
อืมมีคนอยู่เฮือนบ่เฮือนอาจารย์ อืมอันนั้นเขายังมาแผ่บุญเลย
เจ้า
เออมือสิบเอ็ดนั่นห่อข้าวต้มข้าวตอก
อืม
แม่นบ่นาง
มือสิบเอ็ด
ฮะ
มืออันสามคำ แฮมสามคำห่อกระต้ม
บ่
<laughs> มือสิบเอ็ดนี่แหละมือสิบเอ็ดนี่มันแล้วแต่เฮิงแล้ว
แม่สามขำห่อข้าวต้มข้าวตอกให้ไปเบิ่งน้ำลูกน้ำหลาน
เออไป ไปดอก
มือสี่ก็เป็นตั้งเลย
อืม
ตั้งกองบุญกองทานนำกันนั่นแหละสอยลูกสลาน
หันเด้อ
ไปเออ
นี่ก็มาเฮือนสามีพี่น้องเอ้ย ว้าทางเขาเฮือน เฮ็ดหยังสิมาแผ่บุญ
ทางบุญเฮือนทีนี่ มันสิจ้าเองแล้วใครไปเอง บอกว่าใช้มันสิ
อ้าโธ่อยู่แต่ในคอนโดนี่เนาะบ่ออกไปทางใดเลยเนาะ เพื่อสิเหลือมมามาบอยู่แล้วอบผิวนี่
บ่เหลือกับข้าแหน่อยู่หรอก
อยู่แต่ในคอนโดนี่ อ่ะอ่ะ
สบายดีพี่น้อง
มาแผ่บุญสามีพี่น้องมาพาอามาหาเลาะแผ่บุญ
เอื้อมาแผ่ก็งาน
โดย
อือไปให้ดูให้กิน
ไปเบิ่งไปแย่งน้ำกัน
โดยโดย
ย่อขาวย่อน้ำซอยกันนั่นแหละ
อืม
มือมือแผ่นได้ก็มือสี่ค่ะ
มืออันแฮมือแฮมสามคำนะหอกระต้มมือสี่คำนะ
มือคือข้าว
ตั้งบุญ
สั่งเอื้อมาแผ่เบิดนะแผ่หรือว่าเบิด
โดยโดย
อืมสั่งเด้องาน
โดย
เอื้อขอว่าว่ามันก็เห็นกินหัว
อยู่แต่ในคอนโดบ่ได้ไปทางใดพี่น้องเลย
บ่ได้ไปบุญทันทีนบ่ บ่ทันเห็นบุญทันทีนบ่ มื้ออื่นจังสิลง
ลงเพิ่มมือแรง
บ่ บ่ได้ไปอ่ะ
ของขึ้นมือขึ้นมืออื่นมันง่ายอยู่สิ แรงมือ
ไปเลาะไปเลาะมากก็จนค่ำแหล้วพี่น้องเอ้ย
ถามจริง
จนค่ำเลย สุดท้ายพอมาค่ำน้ำยายนอม กินพี่ช่างอ่ะนะ โอ้ยกินข้าวก็พี่ช่างอ่ะนะหน้าไข่ออกไข่ออกเลยอย่ากินหลาย
ยังข้อยังอันข้อกระต่ายบ่
โอ้ยกินไปแต่บ่ถูกบ่ยากแค่บัดนี้พี่น้องเอ้ย
เอ้ยเอ้ยนี่กิน
เบิ่งยายนอมกินข้าวกับหมักซาลี
เพื่อนออกชาน
อืมแซ่บบ่อ่ะ
ผู้เดียว
อืม
นอนก็หมูมุน
ป้าเนี่ยกินอยู่กับมือเลยบ่อยาก
อืมเปลี่ยนอาหารบ่
ลาบปลาบ่
ลาป้าอีกนั่น ให้มันหัวมัน
โอ้ยพี่น้องเอ้ยไปจนค่ำจนมืด
มันมันสิมาแผ่แล้วดอกยาสะพะข้าง
อืม ไปจนค่ำจนมืดแล้วพี่น้องเอ้ยก็สิได้เมื่อแล้วบาดนี้
ก็แม่ตีแล้ว ก็ได้กลับบ้านแล้วบัดนี้ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย
สิได้กลับบ้านสิเมื่อแล้วบาดนี้มืดแล้ว
ไปถั่วไปเนี่ยคบพี่น้องเบิดแหละ
อืม พอดีแล้วเนาะ
อืม ยังจะเฮือนผักคอมก็เฮือนแม่ติ้ว
อืม
ก็เฮือนอีแพรจบ
อืม
น่าสิบอกเองเนี่ย
อืม นี่แหละคันบ่มาหากันก็บ่จักเวียกจักงาน เนาะ
บ่จักแล้วอาเฮงโลเล่เล่ ที่สิเฮ็ดได้หลายล้านเอ้ย
ร้านก็มาค่ำบาดนี้พัดชวนอาไปค่ำก็เลยค่ำ
พอดีมันบ่ฮ้อน
<laughs> เนาะ อืมพอดี
งัวข่อยสิบ่มาอีกได้มื้อ
สิบ่มาบ่
พี่น้องเอ้ยงัวบ่มานี่
นึกว่ากับเล่นะคือเห็นอยู่ตัวหนึ่ง
เอางัวตัวนี้อาบ่ได้ปล่อย
เออ
ไปหาเลาะบ่งัว นางบ่ได้ไปเลาะบ่งัวบ่
โอเคเนาะพี่น้องขอบคุณทุกหม่องทุกบอนที่เขามารับเบิ่งรับชมเด้อพี่น้อง
ไปทางมัน
พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี